เรื่อง พระองคุลิมาลเถระ มหาโจรกลับใจ พระองคุลิมาลเถระนี้ได้บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าแต่ปางก่อน สั่งสมกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งวิวัตตะไว้ในภพนั้นๆ ในพุทธุปบาทกาลนี้ บังเกิดเป็นบุตรพราหมณ์ นามว่าภัควะ ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าโกศลในเมืองสาวัตถี ในวันที่ท่านเกิด อาวุธนานาชนิดทั่วทั้งพระนครลุกโพลง และพระแสงมงคลของพระราชา ซึ่งวางอยู่บนตั่งที่บรรทมก็ลุกโพลงด้วย พระราชาทรงเห็นดังนั้น ทรงกลัวหวาดเสียว บรรทมไม่หลับ ในเวลานั้น ปุโรหิตตรวจดูดาวนักษัตริย์จึงทราบว่า มีทารกเกิดแล้วในฤกษ์โจร ในเวลาเช้า ท่านปุโรหิตเข้าไปเฝ้าพระราชา ทูลถามว่า
พระองค์ทรงบรรทมสบายดีหรือพระเจ้าข้า
พระราชาตรัสว่า
จะนอนสบายมาแต่ไหนอาจารย์ ตอนกลางคืน พระแสงมงคลของฉันลุกโพลง ข้อนั้นจักมีผลเป็นอย่างไรหนอ
อย่าทรงกลัวเลยพระเจ้าข้า ทารกเกิดในเรือนของข้าพระองค์ ด้วยอานุภาพของทารกนั้น อาวุธนานาชนิดทั่วทั้งพระนครก็ลุกโพลง
แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะอาจารย์
ทารกจักเป็นโจรพระเจ้าข้า
จักเป็นโจรเที่ยวไปคนเดียวหรือว่าเป็นหัวหน้าโจร
เป็นโจรเที่ยวไปผู้เดียวพระเจ้าข้าจักให้พวกข้าพระองค์ฆ่าเขาไหมพระเจ้าข้า
ถ้าเป็นโจรเที่ยวไปคนเดียว ท่านจงเลี้ยงเขาไว้ก่อน
เพราะเหตุที่วันที่เด็กนั้นเกิด ได้เบียดเบียนพระหฤทัยของพระราชา เพราะฉะนั้น พวกเขาจึงตั้งชื่อเด็กนั้นว่า หิงสกะ ภายหลังจึงเรียกชื่อว่า อหิงสกะ เหมือนที่พูดกันว่า เห็นแล้วก็พูดเสียว่าไม่เห็น เมื่ออหิงสกะเติบโตแล้ว มีกำลังเท่าช้างสารเจ็ดเชือกเพราะกำลังแห่งบุรพกรรมดังนี้ ในคราวที่โลกว่างจากพระพุทธเจ้า เขาบังเกิดเป็นชาวนา ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเปียกน้ำฝน มีจีวรชุ่ม ถูกความหนาวเบียดเบียน เขาเกิดความโสมนัสว่า
บุญญาเขตปรากฏแก่เราแล้ว
เขาจึงได้ก่อไฟถวาย ด้วยกำลังแห่งกรรมนั้น เขาจึงเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยกำลังแรงและกำลังเชา ในที่ที่เกิดแล้วเกิดแล้ว ในอัตภาพสุดท้ายนี้ จึงทรงกำลังเท่าช้างสารเจ็ดเชือก เมื่ออหิงสกะเจริญวัยแล้ว ได้ไปยังเมืองตักกศิลา เป็นธรรมันเตวาสิก คือศิษย์ชนิดทำการงานให้อาจารย์ ในสำนักอาจารย์ที่สาปาโมก เรียนศิลปะ ปฏิบัติพราหมณ์ผู้อาจารย์ และภรรยาของอาจารย์โดยเคารพ ด้วยเหตุนั้น นางพรามณีนั้นจึงสงเคราะห์เขาด้วยอาหารที่มีอยู่ในเรือน พวกมานพอื่นๆไม่พอใจ ประสงค์จะทำให้เขาแตกกับอาจารย์ จึงได้กล่าวใส่ร้ายเขาต่อพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ พราหมณ์นั้นไม่เชื่อคำของมานพเหล่านั้น ต่อมาภายหลังจึงเชื่อ คิดว่า
มานพมีกำลังมาก ใครๆไม่อาจฆ่าได้ เราจะฆ่าเขาด้วยอุบายอย่างหนึ่ง
พราหมณ์จึงกล่าวกับอหิงสกะ ผู้เรียนจบศิลปะแล้ว มาเพื่อลากลับไปเมืองของตนว่า
พออหิงสกะ ธรรมดาศิษย์ผู้เรียนจบศิลปะแล้ว จะต้องให้ของคำนับครูแก่อาจารย์ เจ้าจงให้ของคำนับครูนั้นแก่เรา
อหิงสกะกล่าวว่า
ดีแล้วท่านอาจารย์ ผมจะให้อะไร
เจ้าจงนำเอานิ้วมือขวาของพวกมนุษย์มาหนึ่งพันนิ้ว
พราหมณ์ได้มีความประสงค์ว่า เมื่อเขาฆ่าคนจำนวนมาก คนคนหนึ่งจะฆ่าเขาได้โดยแท้ อหิงสกะได้ฟังดังนั้น จึงผูกสอดอาวุธห้าอย่าง เข้าไปยังป่าชาลินวัน ในแคว้นของพระเจ้าโกศล อยู่ในระหว่างเขาใกล้หนทางใหญ่ เมื่อเห็นพวกคนเดินมาก็รีบไปฆ่า ตัดเอานิ้วมือมาห้อยไว้ที่ยอดไม้ แร้งบ้าง กาบ้าง กินนิ้วมือเหล่านั้น บางนิ้วหล่นลงบนพื้นดินก็เปื่อยเน่าไป เมื่อนิ้วมือไม่ครบจำนวนอย่างนี้ เขาจึงเอาด้ายร้อยนิ้วมือเหล่านั้นทำให้เป็นพวง แล้วสะพายไหล่ เหมือนคล้องสายยัดโชปวีต ตั้งแต่นั้นมา เขาจึงได้มีสมัญญาว่า องคุลิมาน เมื่อเขาฆ่าพวกมนุษย์อยู่อย่างนี้ หนทางนั้นก็ไม่มีคนใช้เดินทาง เขาจึงไปยังหมู่บ้าน แอบฆ่าคนแล้วเอานิ้วมือไป ชนทั้งหลายก็พากันหลีกออกไปจากหมู่บ้านเหล่านั้น หมู่บ้านทั้งหลายก็ร้าง นิคมและชนบทก็เหมือนกัน องคุลิมานได้รวบรวมนิ้วมือได้พันนิ้ว หย่อนอยู่หนึ่งนิ้ว ลำดับนั้น ชนทั้งหลายได้กราบทูลถึงอันตรายเพราะโจรนั้นแด่พระเจ้าโกศล พระราชาจึงรับสั่งให้เที่ยวตีกลองไปในพระนครแต่เช้าตรู่ว่า
พระนิกายจงมา จงรีบไปจับองคุลิมานโจร
นางพรามณีชื่อว่ามันตานี ผู้เป็นมารดาขององคุลิมาน กล่าวกับบิดาขององคุลิมานนั้นว่า
ข่าวว่าบุตรของท่านเป็นโจรฆ่าคน ท่านจงไปเกลี้ยกล่อมเขาว่า อย่าทำเช่นนี้ แล้วพามา มิเช่นนั้น พระราชาจะฆ่าเขา
พราหมณ์กล่าวว่า
เราไม่ต้องการบุตรเช่นนั้น ขอพระราชาจงทรงกระทำตามพระราชหฤทัยเถิด
ด้วยความรักในบุตร นางพรามณีได้ออกเดินทางไป ด้วยหวังใจว่าจะเกลี้ยกล่อมบุตรได้และนำเขากลับมา ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบด้วยใจว่า
พรามณีนี้จะไปด้วยหวังว่าจักนำองคุลิมานมา ถ้านางจักไป องคุลิมานก็จะฆ่ามารดาเสียด้วยคิดว่าจะให้ครบหนึ่งพันนิ้ว ก็องคุลิมานนั้นเป็นปัจฉิมภวิกษัตริย์ ถ้าเราจักไม่ไปไซความเสื่อมใหญ่จักมี
เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตแล้ว ทรงถือบาตรและจีวรด้วยพระองค์เอง ทรงดำเนินไปด้วยพระบาท สิ้นหนทางสามสิบโยชน์ เฉพาะเจาะจงองคุลิมาน ในระหว่างทาง แม้คนเลี้ยงโคจะห้ามปราม ก็เสด็จเข้าถึงป่าชาลินวัน ก็ขณะนั้นองคุลิมานได้เห็นมารดาของเขาแต่ไกล จึงเงื้อดาบวิ่งเข้าไปหมายใจว่า แม้มารดาเราก็จะฆ่า ทำนิ้วที่หย่อนให้ครบเต็มพันในวันนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระองค์ในระหว่างคนทั้งสองนั้น องคุลิมาลได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงคิดว่า
การฆ่าแม่เพื่อเอานิ้วมือจะมีประโยชน์อะไร ขอแม่จงมีชีวิตอยู่เถิด ถ้ากระไร เราพึงปลงชีวิตพระสมณะนี้ แล้วตัดเอานิ้วมือมา
เขาจึงเงื้อดาบติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไปข้างหลังข้างหลัง ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงแสดงอิทธาภิสังขาร โดยประการที่ องคุลิมาลแม้จะวิ่งจนสุดแรง ก็ไม่อาจทันพระองค์ ทั้งที่พระองค์เสด็จไป โดยพระอิริยาบถปกติได้ เขาถอยความเร็วลง หายใจครืดครืด เหงื่อไหลออกจากรักแร้ทั้งสองข้าง ไม่อาจแม้จะยกเท้าขึ้น จึงยืนเหมือนตอไม้ กล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
หยุดเถิดหยุดเถิดสมณะ
พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จดำเนินอยู่ ก็ตรัสว่า
เราหยุดแล้ว องคุลิมาล เธอแหละจงหยุด
เขาคิดว่า
พระสมณสักยบุตรเหล่านี้แล มีปกติพูดคำสัตย์จริง สมณะนี้ทั้งทั้งที่เดินไปก็พูดว่า เราหยุดแล้ว องคุลิมาล เธอนั่นแหละจงหยุด ก็เราเป็นผู้หยุดแล้ว สมณะนี้มีความประสงค์อย่างไรแล เราจะถามให้รู้ความประสงค์นั้น
จึงได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า
ดูกระสมณะ ท่านสิกำลังเดินอยู่ กลับกล่าวว่า เราหยุดแล้ว ส่วนข้าพเจ้าหยุดแล้ว ท่านกลับกล่าวว่าไม่หยุด ดูกระสมณะ ข้าพเจ้าขอถามความข้อนี้กับท่าน ท่านกำลังเดินอยู่เพราะเหตุไร ท่านจึงกล่าวว่าหยุดแล้ว ข้าพเจ้าสิหยุดแล้ว ท่านกลับกล่าวว่าไม่หยุด
พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า
ดูกระองคุลิมาล เราวางอาชญาในสัตว์ทั้งปวงแล้ว ส่วนท่านสิ ยังไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้น เราจึงชื่อว่าหยุดแล้ว ส่วนท่านชื่อว่ายังไม่หยุด
พระองค์เป็นสมณะที่ชาวโลกกับทั้งเทวโลกบูชาด้วยเครื่องบูชามากมาย ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เพิ่งจะเสด็จมาถึงป่าใหญ่เพื่อโปรดข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้สดับพระคาถา ซึ่งประกอบด้วยเหตุผลของพระองค์แล้ว จากละเลิกบาปกรรมตั้งพันเสีย
ครั้นองคุลิมาลโจรกราบทูลดังนี้แล้ว ก็โยนดาบและอาวุธทั้งหมดทิ้งลงในหนองน้ำ บ่อน้ำ และในเหว ได้ถวายบังคมพระยุคลบาทของพระสุคตเจ้า แล้วทูลขอบรรพชากับพระพุทธเจ้าณที่นั้นเอง เมื่อองคุลิมาลโจรนั้นทูลขอบรรพชาอย่างนี้ พระศาสดาทรงตรวจดูกรรมในกาลก่อนของเขา ทรงเห็นเหตุสมบัติแห่งความเป็นเอหิภิกษุ จึงทรงเหยียดพระหัตถ์เบื้องขวาออกไป แล้วตรัสว่า
จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด
ก็พระวาจานั้นนั่นแล ได้เป็นบรรพชาและอุปสมบทขององคุลิมาลนั้น พระเถระบรรพชาและอุปสมบท โดยความเป็นเอหิภิกขุอย่างนี้แล้ว กระทำวิปัสสนากรรมแล้วได้บรรลุพระอรหันต์ เสวยวิมุตติสุขอยู่ เกิดความปิติโสมนัส จึงกล่าวคาถาเป็นอุทานว่า
ผู้ใดเคยประมาทในตอนต้น ภายหลังเขาไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอก บาปกรรมที่ทำไว้แล้ว อันผู้ใดย่อมปิดกั้นไว้ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอก ภิกษุใดแล แม้จะยังหนุ่ม ประกอบความขวนขวายในพระพุทธศาสนา ภิกษุนั้น ย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอก
พระเถระเกิดปิติโสมนัสอย่างนี้ อยู่ด้วยวิมุตติสุข ในการใดเข้าไปบิณฑบาตในนคร ในการนั้น ก้อนดินแม้คนอื่นขว้างมา ก็ตกลงที่ร่างกายของพระเถระ ท่อนไม้แม้ที่คนอื่นปามา ก็ตกลงที่ร่างกายของพระเถระนั้นเหมือนกัน พระเถระนั้นมีบาตรแตก เข้าไปยังพระวิหาร เข้าเฝ้าพระศาสดา พระศาสดาทรงโอวาทพระเถระว่า
เธอจงอดกลั้นเถิดพราหมณ์ เธอจงอดกั้นเถิดพราหมณ์ เธอจงเสวยวิบากของกรรม ที่จะทำให้ไหม้ในนรกหลายพันปีนั้น เฉพาะในปัจจุบันเถิดพราหมณ์
ลำดับนั้น พระเถระจึงเข้าไปตั้งเมตตาจิตในสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่เจาะจง แล้วได้กล่าวคาถาทั้งหลายนี้ว่า องคุลิมาลเถระคาถา คาถาสุภาษิตของพระองคุลิมาลเถระ
ก็ผู้ที่เป็นข้าศึกต่อเรา ขอจงฟังธรรมกถา ที่เราได้ฟังแล้วในสำนักของพระศาสดา ขอจงประกอบความขวนขวายในพระพุทธศาสนา ขอจงคบหากับมนุษย์ผู้เป็นสัตบุรุษ ซึ่งถือมั่นแต่ธรรมอย่างเดียว ก็ผู้ที่เป็นข้าศึกต่อเรา ขอเชิญฟังธรรมของท่านผู้กล่าวสรรเสริญความอดทน ผู้มีปกติสรรเสริญความไม่พิโรธ ตามเวลาอันสมควร และขอจงปฏิบัติตามธรรมอันสมควรแก่ธรรมนั้นเถิด ขออย่าเบียดเบียนเราและชาวประชา หรือว่าสัตว์อื่นใดเลย พึงบรรลุความสงบอย่างเยี่ยม และพึงรักษาสัตว์ทั้งปวงให้เป็นเหมือนบุตรที่รักเถิด ก็ชาวนาที่ต้องการน้ำย่อมไขน้ำไป ช่างศรย่อมดัดลูกศร ช่างไม้ย่อมถากไม้ บัณฑิตย่อมฝึกตน คนบางพวกฝึกช้างและม้าเป็นต้น ด้วยท่อนไม้บ้าง ด้วยขอบ้าง ด้วยแส้บ้าง ส่วนเราเป็นผู้อันพระศาสดาผู้คงที่ทรงฝึกแล้ว โดยไม่ได้ทรงใช้อาญาและศาสตรา เมื่อก่อนเรามีชื่อว่าอหิงสกะ ผู้ไม่เบียดเบียน แต่เรายังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ วันนี้เราเป็นผู้มีชื่อจริงไม่เบียดเบียนใคร แต่ก่อนเราเป็นโจรลือชาทั่วไปว่า องคุลิมาลถูกห้วงน้ำใหญ่พัดไป จนได้มาพบพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งเข้า ครั้งก่อนเรามีมือเปื้อนด้วยโลหิต ลือชื่อไปทั่วทิศว่า องคุลิมาล แต่บัดนี้ องคุลิมาลได้มาพบพระพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งเข้าแล้ว ถอนตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ขึ้นได้แล้ว เราได้ทำกรรมเช่นนั้น อันเป็นเหตุให้ไปสู่ทุกขติเป็นอันมาก จึงต้องมารับผลกรรมที่ทำไว้ แต่บัดนี้ เราบริโภคโภชนะโดยไม่เป็นหนี้ คนพาลผู้มีปัญญาทราม ย่อมประกอบตามความประมาท ส่วนนักปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์อันประเสริฐสุด ท่านทั้งหลาย อย่าประกอบตามความประมาท อย่าประกอบความสนิทสนม ด้วยความยินดีในกาม เพราะว่าผู้ไม่ประมาทเพ่งพินิจอยู่ ย่อมถึงความสุขอันไพบูลย์ การที่เรามาสู่สำนักของพระศาสดาเป็นการมาดีแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นการมาไม่ดี การที่เราคิดจะบวช ในสำนักของพระศาสดานี้ ก็ไม่ใช่เป็นความคิดที่เลวเลย เพราะเป็นการเข้าถึงธรรมอันประเสริฐ ในธรรมทั้งหลายที่พระศาสดาทรงจำแนกดีแล้ว การที่เรามาสู่สำนักของพระศาสดานี้ เป็นการมาดีแล้ว มิใช่ว่าเป็นการมาไม่ดี การที่เราคิดจะมาบวชในสำนักของพระศาสดานี้ ก็ไม่ใช่เป็นความคิดที่เลวเลย เพราะเราได้บรรลุวิชชาสาม ตามลำดับ ได้ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว แต่ก่อนเราอยู่ในป่า โคนไม้ ภูเขา หรือในถ้ำทุกๆแห่ง มีใจหวาดเสียวอยู่เป็นนิจ เราผู้อันพระศาสดาทรงอนุเคราะห์แล้ว ไม่ไปในบ่วงมาร จะยืนเดินนั่งนอนก็เป็นสุข เมื่อก่อน เรามีเชื้อชาติเป็นพราหมณ์ มีครรภ์เป็นที่ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย บัดนี้ เราเป็นโอรสของพระสุคตศาสดา ผู้เป็นธรรมราชา เราเป็นผู้ปราศจากตัณหาแล้ว ไม่ถือมั่น คุ้มครองทวารสำรวมดีแล้ว เราตัดรากเหง้าของทุกข์ได้แล้ว บรรลุถึงความสิ้นอาสวะแล้ว เรามีความคุ้นเคยกับพระศาสดา ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ปลงภาระอันหนักลงแล้ว ถอนตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพขึ้นแล้ว
จบ องคุลิมาลเถระคาถา เรื่อง พระองคุลิมาลเถระ จบ